หมานมาห้าแต้มครับผม คืนนี้ครับ แต้มนี้แต้มใหญ่ครับ แต้มที่ 5 เฮาบอกเอฟเลยครับ ยิงถืกน้อยเดียวครับผม ถืกขาหน้าครับผม เกือบบ่ได้ครับผม หมานมาหา สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องมาหาสั่นตอกยิงหนูครับ นี่ครับผม ตอกคู่กายลำไม้เฮาครับ กับผายิงหนูครับ ผายิงหนู ช่างอัคคีครับ นี่ครับ กับตอกนิรนามครับ ตอกคู่กายลำไม้ครับ มาหาสั่นตอกครับผม บรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง หนูสิออกบ่บุครับ นี่ รถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวอยู่นี่ครับ เสียงรถเกี่ยวข้าวเงินๆ อยู่ครับผม บ่รู้ว่าหนูจะออกบ่นะครับผม เดี๋ยวผมไปลองเบิ่งครับ เดี๋ยวไปเข้าหมายกันนะครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ โอ้ย พี่น้อง แต้มแรกของเขาครับ หนูหลายครับผม แบบผมสั้นนี่แบบเขาอ้อมขางอ้อมยาวเลยครับประมาณ5 ตัวครับเขาตอกเขานะครับ เขามาแล้วมันมากัดกันนะครับผม กัดกันแล้วก็ตื่นออกไปครับเขามาแล้วกัดกันตื่นออกไปครับผม นี่ครับตัวนี้พลาดเขามาจนได้ครับ หลายแห่งครับผมหนู สุดยอดเลยครับ แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ คุณครับ ห่วงให้ปลาเขาครับ ตื่นเข้าครับผม ห่วงให้ผมครับ หลายครับผมหนูโคตรหลายเลยครับ ทั้งรถเกี่ยวครับเกี่ยวเขากันครับ หนูเขาแบบระแวงนะครับเขามาแบบตื่นๆครับผม นะครับเก็บครับผมแต้มแรกครับ หนูเขาทั้งหลังครับผม ยิงข้ามคลองนะครับผม นี่เป็นคลองครับ คลองน้ำนะครับ คลองน้ำน้อยครับ ยิงข้ามคลองเลยครับผม สั่นอยู่ทางนี้ครับ หนูเข้าข้างหลังครับผม หันมาเห็นแต่กำลังสิไปครับ เห็นแต่หางครับ เลยยิงเลยครับผม เดี๋ยวข้ามไปเก็บมาครับ ครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ไซส์เท่าๆ ครับผม หนูไซส์ส่ำกันนะครับกับตัวแรก หนูเข้าข้างหลังครับผม ยืนสั่นทางหน้า แต่อ้อมเข้ามาข้างหลังครับ หันไปกำลังสิหนีครับ เห็นแต่ปลายหางออกมาครับ เลยยิงซุ่มเข้าไปครับ แต้มที่สองครับผม มันๆ ครับ ไปลุยกันอีก เข้าหมายที่สามครับ สิได้ปะ สั่นมาหลายหมายแล้วครับผม หัวก็ได้หมายแรกกับหมายที่สองครับ มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สามครับผม แต้มที่ 3 ครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ส่ำสองตัวแรกที่ได้นะครับ โอ้ ครับ แต้มที่ 3 ครับ หนูรุ่นๆ ครับ รุ่นกระดูกกรอบ แล่นเข้ามาฮอดโปรตีนเจ้าของพี่น้อง บ่เห็นครับ เห็นตอนมันแล่นออกมาครับ มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วยิงเอาครับ หนูเข้ามาอยู่นี่ครับ แล่นเข้ามาในหัวโปรตีนเจ้าของบ่เห็นครับ คาเบิ่งแต่ทางพุ้นครับผม หันมาอีกทีจะแล่นจวดไปพุ้นครับ ไปหยุดอยู่หั่นครับ ก็เลยยิงครับ อีกสองตัวแล่นเข้ามาสิมากัดกันครับผม เข้ามาแป๊บเดียวก็ออกครับ ไปที่จัดการด้วยอีแก๊ปสั้นเนาะ เดี๋ยวเก็บครับผม แต้มที่ 3 ครับ แล่นมากัดกันครับ มันสิแล่นมากัดกันครับผม หมานมาอีกแล้วครับ แต้มหนึ่งครับผม แต้มที่ 4 ครับ หนูน้อยครับผม รุ่นไซส์เดียวกันเบิดหนูก็ได้ ครับ ตัวหนูพี่น้องเอ้ย รุ่นกระดูกกรอบครับผม แต่ว่าหลกขนยากครับผม นี่รุ่นนี้ โอ้ย ขนน้อยหลายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่ 5 ครับ กดกล้องถ่ายบ่ทันพี่น้องเอ้ย ยิงถืกขาหน้าน้อยเดียวครับผม เห็นไหม เขาสั่นอยู่ครับ จะแล่นพรวดออกมามันครับผม แล่นไม่หยุดอยู่นี่ครับ กดกล้องบ่ทันครับ ยิงปุด เกือบบ่ถืกครับผม ฟ้าวหลายครับ ถืกขาหน้าน้อยเดียว นี่ช่วงขาหน้า ช่วงต้นคอครับ นิดเดียวพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กินครับ มาแล้วครับ แต้มใหญ่ๆ แต้มที่ 5 ครับ หางใหญ่ๆ สามสี่แต้มก่อนหน้านั้นมีแต่หางน้อยๆ ครับผม นี่ครับ แต้มที่ 5 เฮา หางบักใหญ่เลยครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ หนักดึกกึกพี่น้อง บักเอฟ บักเอฟ ครับผม หมานมาห้าแต้มครับผม คืนนี้ครับ แต้มนี้แต้มใหญ่ครับ แต้มที่ 5 เฮา บักเอฟเลยครับ ยิงถืกน้อยเดียวครับผม ถืกขาหน้าครับผม เกือบบ่ได้ครับผม หมานมาห้าแต้มครับมื้อนี้ ตอก <coughs> โคกายให้ลำไม้เฮา ตอกนิรนามครับผม กับผา ช่างอัคคีครับผา สิได้เข้าบ้านแล้วครับผม หนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวคักหนาวเนี่ย หนูเกิดหลายอยู่ครับ แต่ยังได้ห้าตัวพี่น้อง หนูมันตื่นครับผม รถเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาข้างๆ เลยครับผม หนูเข้าแล้วตื่นๆ ครับ ทั้งไฟเขาแจ้งครับผม ไฟฉายเขาแจ้งหมดครับ หรี่ลงก็หรี่ได้ ก็แจ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย หรี่ลงก็ได้นี่ครับ หรี่สุดแล้วครับ หรี่กว่านี้ก็ปิดแล้วครับนี่ ไฟ โอ้ เงือดหลายพี่น้อง จังมันตื่นไฟครับ ตื่นรถนำ หนาวก็หนาวพี่น้อง เอ้า สิได้เข้าบ้านแล้วครับผม ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม <coughs> หนาวพี่น้องหนาว เสียงตอกเขาประมาณนี้ครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ